บวชพระหลาย
เขาก็หลายอยู่แล้วล่ะ
ให้สองคนว่าซั่น
ฮะ
อีกผู้หนึ่งอยู่ภาคเหนือกับเพิ่น
คนละในอันที่หนึ่งอ่ะ ได้แล้ว อันนี้ธรรมยุทธ์แต่ว่าเพิ่นซุ่มมหานิกาย เพิ่นได้อันดับหนึ่งปีเนี่ย อุปชาดีเด่นว่าท่านบวชพระหลายที่สุดในประเทศไทย แม่ ทำสถิติเลย
หลวงตาครับ เขาถามมาว่า วัดเฮาบ่มีกฎอีหลีบ่ว่าซั่น
คนยัง
กฎไหมครับ ว่าหลวงตาบ่มีกฎ
อ๋อ อ้าวอ๋อ
ถามตอนบิณฑบาตครับ
อ๋อ เหรอ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์เนาะ คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2566 วันนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้บวชแม่ชีอีกหนึ่งท่านเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุการยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ และวันนี้หลังจากฉันเสร็จ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะได้นำนาค ไปอุปสมบท ที่วัดป่าสนามชัย อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ มีพระเจ้าพระสงฆ์ มากกว่า200รูปแล้วเนาะ มีแม่ชี มากกว่า250เนาะ รวมทั้งฆราวาส เพราะฉะนั้นเราเป็น ครอบครัวใหญ่นะ พอสมควร เพราะฉะนั้นก็มีเพื่อนๆทางบ้าน ถามมาว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีกฎกติกาอะไรไหม หลวงตาก็ตอบว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ได้ตั้งกฎอะไรขึ้นมาใหม่ เพราะว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นำเอาพระธรรมวินัยเอาศีล นะ มีอยู่แล้วดีอยู่แล้วเนาะ ถึงจะตั้งกฎมากี่พันกี่หมื่นข้อ มันก็ไม่ทำให้คน ที่ไม่มีเจตนาที่จะ ปฏิบัติประพฤติเข้าถึงศีลถึงธรรมดีขึ้นหรอก เพราะฉะนั้น ศีล ที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้ดีอยู่แล้ว สมบูรณ์แล้วตรงแล้ว หลวงตาก็เลยว่า จะไม่เอาความเห็น ของตัวเองมาตั้งเป็นกฎนั้นกฎนี้ขึ้นมาอีก นะ เอาแค่ศีล227ศีล8ศีล10ศีล5เนี่ย มันก็เกินพอแล้วล่ะ ขอให้มันมีจริงเถอะ นะ อาจจะมีกฎกติกา เป็นร้อยๆข้อถ้าจิตใจตรงนั้นไม่มีศีลมีธรรมมันก็ไม่ไปอยู่ตรงไหนมันก็เดือดร้อนนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าคน ตั้งใจมาปฏิบัติภาวนา ไม่จำเป็นหรอกนะเมื่อเรารักษาตัวเองรักษาใจตัวเองก็เหมือนรักษาคนอื่นรักษาสังคม รักษาโลกนะ ใจดวงเดียวเที่ยวรักเที่ยวโกรธ นะ ถ้ามีหิริโอตตัปปะ มีความละอายแก่ใจ มีความเกรงกลัวต่อบาป นั่นแหละคือกฎ นะ เพราะฉะนั้น นะ ศีลนะ หมายถึงข้อห้ามพวกเราก็รู้อยู่แล้ว ถ้าไม่เบียดเบียนก็ถือว่าเป็นศีลแล้วล่ะเห็นไหม ฉะนั้นบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยมีแต่ศีลมีแต่ธรรม ที่เป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีกฎกติกาอะไรมาเพิ่มเลย เนาะ เพราะพวกเรา ออกจากบ้านจากเรือนสละมา ก็เพื่อ ปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองดับทุกข์พ้นทุกข์ นะ ถึงแม้โตกันแล้ว การบวชเนี่ยอยู่ที่เจตนา นะ ไม่ได้เจตนาอย่างอื่นเจตนามาภาวนาเพื่อนำตัวเองออกจากความเป็นความมี นะ เพราะฉะนั้นกฎกติกาใดๆก็ไม่สำคัญเท่าใจที่มีศีล มีธรรม ที่นี่เรามีแต่น้ำจิตน้ำใจ นะล้นออกไปด้วยความเสียสละ นะ นั่นคนมีศีลมีธรรมก็จะเป็นอย่างนั้น หลวงตาเคยว่า เรามีแอปเปิลอยู่สองลูก ลูกหนึ่ง สมบูรณ์มากงามมากน่าอร่อยมากลูกหนึ่งไม่ดี นี่ แล้วก็มีเพื่อนอยู่เราจะเอาแอปเปิล ที่แตกต่างกันเนี่ยให้ ลูกไหนละให้เพื่อน หลวงตาเคยถามเมื่อก่อนถามพวกอีเจิ้นเนี่ย เมื่อ 4-5 อีเจิ้นบอกว่าเอาลูกที่มันเป็นแมงเป็นอะไรละให้เขา <laughs> เอาของดีไว้ให้ตัวเอง นี่เห็นไหมหลวงตาเลยว่าเอาของดีๆนั่นนะ ให้เพื่อนไป ฮะ เราให้แต่สิ่งดีๆนะ จริงไหม นี่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ กฎกติกาหัวใจมันจะเป็นอย่างนั้น ให้แต่สิ่งดีๆนะ ที่เป็นมงคลต่อคนอื่นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น นะ แต่ว่าการทำความดีการฝึกคน การจะแก้ไขคนนะ เขาต้องพร้อมคนที่นั้นจะแก้ไขตัวเองเท่านั้น หลวงตาไม่มีความสามารถ ที่จะไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของใครได้ นอกจากเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะ บางที ความผิด หลวงตาก็ให้อภัยครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยถือว่าเป็นสันดานและแก้ไขไม่ได้ เราก็ หยุด นะ เสียเวลาพระพุทธเจ้าบอกม้าตัวไหนฝึกไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งเสียก็หมายถึงไม่สอนไม่ฝึก นะ นี่ความหมาย นะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานที่บวชมาบวชที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ขอให้พึงมีเจตนาในจิตตั้งมั่นว่า เราจะมา ฝึกสติ ในลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อนำตัวเอง พ้นออกจากทุกข์นะ นี่เท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าอย่างมีชื่อเสียงโด่งดังผิดแล้ว เนาะ มาให้คนยกย่องสรรเสริญ ผิดแล้ว เรามาเพื่อแก้ไขตนฝึกตน นำตัวเองไปสู่ศีลสู่ธรรมให้เข้าถึง จิตถึงใจตัวเองนั่นแหละคือเข้าถึงศาสนา
หลวงตาครับคุณสุมณีถามตอนบิณฑบาตมาว่าช่วยถามหลวงตาให้หน่อย วัดบนภูเขาสร้างใหญ่สวยงามแต่ถูกทิ้งร้างอยากรู้ว่าเพราะสาเหตุใดถ้าหลวงตาทราบอยากให้ท่านเล่าให้ฟัง
อ๋ออันนี้เป็นความเห็นนะ หลวงตาคิดว่าเป็นความเห็น จริงแท้จริงก็อย่างนั้น ตอนนี้วัดวาร้างเนี่ย นะ หลายหมื่นวัดนะหลายพันวัด นะเพราะอะไรล่ะ เพราะ อันนึงเหตุผลหนึ่งแหละคือพระที่จะสืบ ตั้งวัดนั้นฝึกตัวเองยังไม่ได้ ก็เลยมาสร้างวัดก่อนพอสร้างวัดแล้ว นะ ใจตัวเองนะ ยังดิ้นรนแสสายอยู่นะ พอได้ลาภสักการะตัวนี้มาก็จะหลงอยู่ในสักการะ ความยกย่องสรรเสริญนั้นๆจิตใจก็จะติดไป พอสบโอกาสหลวงตาว่ามันเหมือนระเบิดเวลาที่สะสมกำลังราคะกำลังอโลภะกำลังโทสะไว้ สักวันมันระเบิดออกมาก็เลยต้องหนีต้องสึกเห็นไหม ก็เลยทิ้ง เห็นไหมนี่เป็นการทำลายตัวเองทำลายศรัทธาตัวเองแล้วก็ทำลาย คนอื่นไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นวัดที่เป็นวัดร้างเนี่ยมากมายที่หลวงตาเห็นเนาะ ส่วนมากทุกวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็เหลือน้อยลงนะ เพราะอะไรล่ะเพราะไปสร้างเป็นวัดท่องเที่ยว วัดท่องเที่ยวมีเจตนา หาเงินหาทองหาอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อจะ เก็บเป็นพาณิชย์ซะ ก็เลยไหลออกไปสู่ทางโลกอีกเหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นวัดที่ตั้งใจที่จะ สร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาเล็กๆน้อยๆไม่ใช่วัดท่องเที่ยวเหมือนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยหลวงตาไม่มีเจตนาให้เป็นวัดท่องเที่ยวเลย นะ คือเราเป็นวัด ที่จะสร้างศรัทธาให้ตัวเองก่อนเพื่อจะปฏิบัติให้ออกจากทุกข์นะ เพราะฉะนั้น กุฏิวิหารเลยเล็กๆนะพอได้อยู่ได้เป็นปัจจัยสี่มุงแดดมุงฝนใหม่นะแค่นี้เนาะ เราเพื่อจะ บำเพ็ญสมณธรรมเพื่อให้ตัวเองออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เรา ไม่ได้สร้างสิ่งสวยงาม สร้างศีลธรรมให้สวยงามต่างหาก นั่นเห็นไหมมันเลยแตกต่างเนาะ หลวงตาเคยเตือนพระตัวใด พระองค์ไหนรูปไหน ที่ฝึกตัวเองยังไม่ได้ ยังไม่พ้น ก็ไปสร้างวัดก็อย่างเงี้ยเห็นไหมพออารมณ์กระทบมา ก็ทนไม่ไหวก็ต้องสึกไปโดย อัตโนมัติของมัน นะ มันก็เลยทิ้งว่าล้างไว้เนาะ แต่ตอนนี้มีวัดใหญ่ๆโตๆเยอะแยะมีพระรูปสองรูปอย่างเงี้ยเห็นไหมสร้างมาเป็นหลายพันล้านอย่างเงี้ยนะ ก็น่าเสียดายที่นำเงินไปสร้างสิ่งพวกนี้ขึ้นซึ่งทางโลกเขาก็ทำอยู่แล้ว แต่ว่าวัด เรา ทำเพื่อปฏิบัติทำเป็นสถานที่ปฏิบัตินะ เหมือนเพื่อนๆมาถามว่าหลวงตาจัดปฏิบัติธรรมไหมจัดกี่วันอย่างเงี้ยหลวงตาบอกที่นี่ไม่ได้จัดคือเราปฏิบัติอยู่ทุกวันทุกเวลาทุกนาที คือนะ ไม่ได้มีจัดว่าปีละ2 วัน 3 วัน 7 วันไม่มีการเข้าไปจัดเป็นคอร์สเป็นอะไรนะเพราะว่า กิเลสมันไม่ได้รอให้เราตั้งนะโมอยู่นะ เข้าใจไหม เราต้องมีสติตั้งมั่นเฉพาะหน้า เห็นไหม อยู่ตลอดเวลานะ นี่คือการปฏิบัติธรรมคือการมีสติฝึกสติ ให้ตั้งมั่นเห็นอยู่รู้อยู่เห็นไหม นี่นะสำคัญอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีรูปแบบว่า ต้องไปนั่งสมาธิ4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีกำหนด เป็นธรรมชาติที่บุคคลนั้น จะทำความเพียร เอาตัวรอดพ้นออกจากอารมณ์ ออกจากกิเลสได้ เราต้องทำตลอดเพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวันทุก เวลา นะ เพราะฉะนั้น มันถึงจะเกิดผลนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีพระสงฆ์อยู่200 กว่าเรา ก็ทำกุฏิหลังเล็กๆนะอยู่ในป่าในเขาแทรกอยู่กับหมู่แมกไม้นะ เห็นไหม เพื่อเราจะได้ มีกุฏิส่วนตัวอยู่ใครอยู่มัน รู้ลมหายใจเข้าออกอย่าไปยุ่งกับหมู่คณะมากเกินไป นะ เรามีกิจกรรมอะไรก็ทำไป ทำไปก็รีบไปนั่งสมาธิไปนั่งดูลมนอนดูลมนะนั่นคืองานหลักของพวกเราเนาะ อะไรนะ เมื่อคืนนี้ ไอ้เจ้ามันว่าก็มาถามหลวงตาเรื่องกุฏิเมืองลับแลเมืองบางบท ฮะ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย คือกุฏิตรงนี้ หลวงตากะจะสร้างให้ได้มากไม่รู้จะได้กี่หลังเนาะ ซึ่งไม่ให้มีถนนตัดเข้าไป แล้วก็ไม่ให้มีไฟฟ้าเข้าไป ฮะ ซึ่งแม่ชีก็เป็นคนเสนอเองนะ หลวงตาก็จัดให้นะพวกที่เห็นโทษเห็นภัยของกิเลสตัณหา อยากปฏิบัติแบบ ไม่มีไฟมีแต่น้ำประปาเข้าไปเนาะ หลวงตาก็ว่าจะทำให้ได้มากที่สุด นะ แต่ที่ แม่ชีคนใดที่จะเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เข้าไป2-3 วันแล้วไป เอากุฏิตัวเองไม่ต้องตัดสินใจจริงๆว่าถ้าเข้าไปก็เข้าไปอยู่เลยอย่างเงี้ย ฮะ
อ๋อ
จริงไหม เข้าไปอยู่เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกุฏิสองหลังเดี๋ยวกันเรื่องเกิดเรื่องอีกตัดสินใจเอาเองนะไม่ใช่เหยียบเรือสองแคม ฮะอยากไปตอนไหนก็ไปเดี๋ยวก็ไปตีกันอยู่ในข้างในนั้นฮะจริงไหมเดี๋ยวก็มีเรื่อง ฮะถ้าตัดสินใจว่าจะเข้าไปอยู่ก็เข้าไปอยู่เลยเป็นส่วนตัวเลยอย่างเงี้ยฮะ นะ เราก็หลวงตาก็เลยว่าถ้าจะไปปล่อยว่า เข้าไปอยากเข้าไปก็เข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะเอาอย่างนี้ หลวงตาตัดสินใจแทนก็แล้วกัน ใครอยากอยู่กุฏิหลังเดิมก็อยู่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งถ้าใครอยากเข้าไปก็คือเข้าไปอยู่นั่นเลย <laughs> ขนของเข้าไปเลยนะ
รับอยู่
ยกให้เลยนะ ฮะ
หมายถึงโซนที่ปลอดไฟฟ้าเหรอครับ
โซนที่ปลอดไฟฟ้านะ ลองไปเป็นบ้านนอกดูนะมันไม่นอกหรอกมีไฟมีน้ำประปาด้วย นะ มีน้ำประปามีมุ้งลวดให้เหมือนเดิมมาแหละ เนาะ แต่จะอาศัยว่าทำไมไม่เอาไฟฟ้าเข้าไปเดี๋ยวก็จะยุ่งอีก ก็ขอมาก็จัดให้มันไม่ได้ทำง่ายๆนะน่ะ เพิ่มค่าแรงเข้าไปอีก ฮะ มากเรื่องนะเดี๋ยว นะ เลิกทำเลยนะ
เพื่อเพิ่มความอุจิหรือเปล่าครับ
ใช่ผู้ใด อยากทำแบบว่าขัดใจตัวเองให้ถึงที่สุดก็คือไม่ต้องมีไฟฟ้า หลวงตาก็เลยโอกาสว่า ก็เป็นคนมาเสนอเองนะแม่ชีแต่คนเสนอไม่รู้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะ แปลกนะ กูก็ตามใจเขาเกินไปเปล่าก็ไม่รู้ คนเสนอหนีไปแล้ว ฮะ ฮะ ฮะ
เหมือนคนเสนอสวดมนต์นะเมื่อเช้า
มีคนเสนอสวดมนต์เนี่ย พากูสวดมนต์เช้ามนต์เย็นก็มาเสนอขึ้นมากูก็เลยพาทำ ฮะ พาทำเช้าก็ตีสองตีสามไปแล้วสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นก็สวดฮะ ไอคนที่เสนอน่ะมาได้ประมาณ 4-5 วันหายไปเลย เหลือแต่กู ฮะ เห็นไหม คิดอะมันดีนะคิดอะมันดีเสนอนะแต่ว่ามันทำไม่ได้ นะ อย่าไปตามความคิดนักเนาะตัดสินใจเอาเองนะ ถ้ายังไงหลวงตาก็คงว่า ถ้าทำเสร็จปุ๊บนะ มันไม่เข้าท่าไม่มีใครเข้าไปเนาะหลวงตาก็จะต่อไฟเข้าไปมันจบไปซะให้มันจบนะเอา Wi-Fi เข้าไปเลย นะ
เผื่อมันร้อนไงครับหลวงตา
โอเคซิการ์เรตเนาะ จบปัญหาไป
เผื่อมันร้อนไงครับหลวงตา
โอ้โหยังจะไปกลัวร้อนเมื่อก่อนกูก็ไม่มีไฟฟ้า อะหลวงตาอยู่ก็ไม่มีไฟฟ้านะ อยู่มาได้หลายปี
ใช้เทียนเหรอครับ
ใช้เทียนนี่แหละ ดีไม่ดีกลางคืนก็ไม่จุดอยู่มืดๆนะ ผีเขาจะมองไม่เห็นไง ถ้าจุดเทียนกลัวผีเห็น นะ ตั้งอกตั้งใจนะ แล้วก็ อนุโมทนากับ เพื่อนๆที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ บวชพระ และจะรับเจ้าภาพบริขาร ที่จะสั่งบริขารอัฐบริขาร8อัฐแปลว่า8เนาะ อัฐบริขารหมายถึงบริขาร8ที่จะเป็นเอาไว้บวชสำรองไว้บวชพระเนาะ พอพระเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่เกิน250นะอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็200กว่าแล้วคงเหลืออีกไม่มากเนาะ เพราะว่าที่เราจำกัด ที่จริงมีคนเสนอให้หลวงตารับสัก500หรือ 1,000อย่างเงี้ยหลวงตาว่าเสนอได้มันต้องออกตังค์ด้วย นะ ใช่ไหมเสนออย่างเดียวไม่ได้ต้องออกตังค์ด้วย นะ ทำกูแล้วจะทำให้ <laughs> จริงไงอันนี้พูดปากเปล่าแล้วกูเป็นคนหาตังค์มันยุ่งนะ <laughs> เพราะว่าถ้าคิดหัวละ100ต่อวันก็ เห็นไหม 50,000 กว่าบาทต่อวันแล้วนะค่าใช้จ่ายเฉพาะค่า เป็นอยู่ค่ากินเนาะ พอคนมากก็ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มเป็นเงาตามตัวเนาะ เพราะคนนะอยู่ไหนมันก็ต้องกินต้องขี้นะ นะเพราะฉะนั้น คน400-500หรือคนเป็นพันเนี่ยเขาอยากให้หลวงตารับสักพันว่างั้นมีคนเสนอมาแต่ไม่ออกตังค์ นะหลวงตาก็เลยเฉยๆอยู่ก็เลยประกาศไปว่าถ้าใครเสนออยากให้กูรับพระสัก1,000เนาะหรือ500ไม่ใช่500อย่างเงี้ย ได้เลยเอาตังค์มานะเดี๋ยว จะซื้อที่แล้วก็ทำกุฏิเพิ่มให้ คือที่เราเต็มพื้นที่เลยเนาะกุฏิเนาะกุฏิทั้งหมด540หลังอ่ะฮะ จริงไหม นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเขาบอกอยากเห็นเหมือนสมัยพุทธกาลมีพระสัก1,000ได้อยากเห็นนะเนาะเอาตังมาเนาะ1,000ก็ประมาณ1,000 ล้านเนี่ยแหละ <laughs> กว่าพระมันจะตายนะต้องกิน <laughs> ยังไงล่ะพระไม่ตายเราเรียกมรณภาพเนาะ ลืมไป ก็ถือว่า วันนี้ก็รับแม่ชีเข้ามาหนึ่งเนาะ วันนี้ไปบวชอีก8เนาะก็ขอครูบาทุยเป็นคนนำไปบวชเนาะครูบาทุยครูบาดลนะรับหน้าที่นะ ส่วนครูบาสิทธิ์ก็ อยู่เหมือนเดิมนะ เอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโทปะระโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุตาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังสาธุ